สวัสดีครับ ผมชื่อวีรวัฒน์ มักกะภาวี รหัส หกหกหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่แปด นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกรมพลศึกษานะครับ โดยหัวข้อที่จะนำเสนอครับ ประกอบด้วยความเป็นมาภารกิจ อำนาจหน้าที่ และองค์ประกอบอื่นๆ ของกรมพลศึกษา แล้วก็สรุปนะครับ โดยความเป็นมาของกรมพลศึกษานะครับ เป็นหน่วยงานภาครัฐที่มีบทบาท ความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพและกีฬาและนันทนาการของไทยนะครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพที่ดี และมีสุขภาพชีวิตที่ดี ผ่านกิจกรรมทางกายและกีฬา ตลอดระยะเวลาที่กรมพลศึกษาได้มีการปรับปรุงโครงสร้างและขยายขอบเขตการทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมที่เปลี่ยนไป ต่อครับ องค์ประกอบความองค์ประกอบของกรมพลศึกษานะครับ กรมพลศึกษาประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆที่มีหน้าที่รับผิดชอบในด้านแตกต่างกันออกไปได้แก่ สำนักงานเลขานุการกรม เป็นหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่ประสานงานและสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานอื่นๆในกรม และสำนักการกีฬา รับผิดชอบในการส่งเสริมและพัฒนากีฬาขั้นพื้นฐานและมวลชน สำนักนันทนาการรับผิดชอบในด้านส่งเสริมและพัฒนานันทนาการเพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิต สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาทำหน้าที่รับผิดชอบในด้านวิจัยและวิทยาศาสตร์ด้านกีฬา เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนากีฬาของประเทศนะครับ สถาบันพัฒนาบุคลากรพลศึกษาและกีฬา รับผิดชอบในด้านการพัฒนาบุคลากรในทางกีฬานะครับ กลุ่มพัฒนาระบบบริหาร รับผิดชอบในด้านพัฒนาระบบบริหารจัดการของกรมนะครับ กลุ่มตรวจสอบภายในทำหน้าที่ตรวจสอบภายในองค์การ เพื่อเพื่อแน่ใจว่าการพัฒนางานของกรมเป็นไปตามระเบียบและกฎหมาย กลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมทำหน้าที่ตรวจสอบคุ้มครองจริยธรรม ในด้านปฏิบัติงานของบุคลากรนะครับ ภารกิจหน้าที่ของกรมพลศึกษา ภารกิจหลักของกรมพลศึกษาคือส่งเสริมและพัฒนาพลศึกษาสุขภาพ และกีฬา และนันทนาการของประชาชน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถแข่งขันในระดับเวทีโลกได้นะครับ โดยอำนาจหน้าที่ของกรมนะครับ กรมพลศึกษามีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการ ด้านพลศึกษา สุขภาพและกีฬา และนันทนาการ และวิทยาศาสตร์ด้านการกีฬา และพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น หนึ่ง ดำเนินการด้านกีฬาขั้นพื้นฐานและมวลชน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมและออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้กับประชาชนทุกกลุ่ม ดำเนินการด้านนันทนาการ จัดกิจกรรมนันทนาการเพื่อส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิต ดำเนินการด้านวิทยาศาสตร์ด้านการกีฬา วิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์ด้านการกีฬาเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในด้านกีฬาของประเทศ ดำเนินการด้านการพัฒนาบุคลากร พัฒนาบุคลากรในด้านพลศึกษาและกีฬาให้มีคุณภาพ เออสรุปนะครับ กรมพลศึกษาเป็นหน่วยงานที่สำคัญ มุ่งเน้นในการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนากีฬาของคนไทย โดยมีเป้าหมายหลักคือให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้ โดยส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬา และพัฒนาบุคลากรเพื่อพัฒนากีฬา ช่วยให้มีชื่อเสียงในประเทศ และออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและปกป้องกันโรคได้